ครับอยู่ในรายการ
FN TV
ทีวี ครับวันนี้เราก็อยู่ในเทศกาล
สงกรานต์
กินเจหรือเปล่าครับผมไม่รู้
ครับผมวันนี้ <laughs> ครับเราวันนี้ ที่อะไร
13โอ้ย12
ฮะ
12 เมษาครับ
12
ฮะ
12 เมษาครับ แต่เรายังไม่ได้เริ่มเล่นกันเลยเนี่ย
อ๋อครับ เว้ย ครับ และ ในวันพรุ่งนี้มันคือวันที่13คือวันสงกรานต์ครับผม และเราก็จะไปเล่นกันหน้าอะไร
หน้าปากซอย
ปากซอยหน้าปากซอย
เล่นกันให้ใหญ่เลย
ครับและวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมชนิดหนึ่งกันครับผมแล้วไปติดตามในช่วง กูจะไปครับผม
ไม่ใช่ FN TV จะไปครับ
กูจะไป
เออ ก็ได้กูจะไป
กูจะไป ช่วงกูจะไปครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นอะไรที่พิสดาร ที่ควายเท่านั้นที่จะทำได้ครับผม การทดสอบการของคุณครับ ควาย
โรงเรียนอยู่โรงเรียนตรงที่มีไฟมันจะมีนั่นอยู่ โรงเรียนขายกันโรงเรียน ความเก่งของหัวผมก็ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ Let it go.
สวัสดี ครับ
มาแล้วโรแลนด์
และเป็นทีวีครับผมวันนี้ก็จะจบรายการเพียงเท่านี้ครับผม
แล้ววันนี้ผม
ครับวันนี้ก็วันสงกรานต์ครับก็ขอให้มีความสุขใช่ไหม
ได้แล้ว
เอามีความสุขมากไหม
อย่าให้เจ็บ ฮะ
มีความสุขมากไหม
ไม่มี
ไม่มี
เอาไม่มีก็ไม่ต้องเล่น
ครับแล้วอย่าให้มีบาดเจ็บเลยครับ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับ
แค่นี้นะ